อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกันอีกแล้วเช่นดีเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ทำตามสัญญา เราจะพาทุกคนนะครับผมมาสุ่มตัวละครตัวใหม่นะครับผมไม่ใช่ตัวละครมงคลตัวนี้นะฮะโอ้โหเรียกซะน่ารักเชียก็คือตัวละครนี่เลยนะครับผมเชียร์หนวนเซียนะครับผมนี่เลยนะครับผมน่ารักมากๆแล้วก็สง่างามมากๆอย่างที่บอกไปนะครับน่าจะไม่ใช่เชียร์หนวนเซียแหละน่าจะเป็นแบบว่าตัวที่อยู่ข้างหลังเชียร์หนวนเซียทุกคนมันเหมือนแบบว่าทูตสวรรค์อะไรสักอย่างนะทุกคนนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมาในสายหมัดนะครับผมซึ่งผมรู้สึกเนี่ยไอตัวที่มาแบบว่าสุ่มแยกอ่ะจะเป็นเทพหมดเลยเว้ยทุกคนนี่เทพมา3ตัวแล้วนะผมทั้งเสี่ยวอู่ทั้งถังซานแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะฮะแม่งโคตรน่าสนใจเลยเดี๋ยวเราติดตามมาได้เลยนะครับผมในการรีวิว skill ตัวละครตัวนี้เนาะ แต่วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาสุ่มกันหน่อยละกันนะครับผมก่อนนะฮะก่อนที่จะไปรีวิว skill ของเขานะฮะซึ่งกิจกรรมนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่นะครับซึ่งเพิ่งเข้ามาผมอาจจะแปลผิดผิดถูกๆบ้างต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมขอโทษไว้ก่อนเลยกิจกรรมนี้นะครับผมขอแปลแบบเป็นไทยๆเลยก็คือขอพรพระเจ้าละกันนะครับไทยจริงๆว่ะซึ่งจะมีแบบ2แบบเลยนะครับผมทั้งแบบเติมเงินหรือแบบสุ่มธรรมดานะครับซึ่งเราสามารถเติมเงินสุ่มได้ซึ่งการสุ่มนะครับผมนี่เลยนะครับผมมันจะมีบอกหมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นแบบการเติมเงินนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับเหมือนเราจะได้เพชรฟรีๆ60เพชรแล้วก็ได้สุ่มฟรี30นะครับรวมถึงฝั่งขวานะครับถ้าเราเติมเราจะได้300เพชรและสุ่มฟรี5ครั้งนะครับรวมถึงมีโอกาสส่วนลด 50% เลยก็ว่าได้เนี่ยผมเป็นอะไรที่ very good มากๆเลยนะครับ ซึ่งฝั่งซ้ายก็จะมีบอกนะครับนี่เลยสุ่มอีก15ครั้งคุณจะได้รับรางวัลระดับ C ซึ่งของรางวัลเนี่ยผมก็จะมีทั้งหมด4ระดับนะครับมีทั้งระดับ D C B A นะครับซึ่งของรางวัลนะครับผมเราสามารถเลือกได้คือระดับ A เราสามารถเลือกได้2ชิ้นนะครับซึ่งของ A นะครับผมจะมีของจิปาถะเยอะแยะมากมายผมไม่ว่าจะเป็นตาเทวดาอาวุธลับนะครับผมหรือว่าจะเป็นหินหยกอะไรพวกนี้มีหมดเลยรวมถึงไข่มังกรอะไรพวกนี้แหละไข่สัตว์อสูรอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับโอ้ยสัตว์อสูรอะไรวะเนี่ยแม่งติดไอ้นี่เกินไปหน่อยทุกคนขอโทษดาบพิฆาตอสูรนะฮะ <laughs> สัตว์อสูรเฉยเลย <laughs> ซึ่งอันนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกหมดเลยนะครับผมว่าของอะไรเอาออกบ้างแล้วก็จะมีสำหรับคนที่งงๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้เราสามารถมากดอ่านได้ผมที่มุมซ้ายตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับสามารถกดเข้ามาดูกันก่อนได้นะฮะว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงมีอะไรบ้างละกันนะครับผมรวมถึงนะครับก็จะมีสุ่ม2อันนะครับผมก็คือสุ่ม1ครั้งคือ200เพชรสุ่ม10ครั้งคือ 1,800 เพชรนะครับเท่ากับว่าสุ่ม10ครั้งคุ้มกว่า รวมถึงถ้าเราสุ่มนะครับเราก็จะได้ของหรือว่าระดับขั้นนะครับผมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคือฝั่งขวานะครับดูครับตอนนี้เรามาอยู่5คะแนนนะครับซึ่ง3คะแนนสามารถกดรับได้กดรับไปเลยครับแล้วก็จะมี10ระดับนะครับผมได้ของตามนี้20ระดับได้ของตามนี้นะครับผมมันจะมีบอกหมดเลยเนาะซึ่ง ถามว่าตัวละครเชียนหวนเจียนะครับผมหรือว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมตัวใหม่ที่เข้ามาหาได้ยังไงคือหาจากทางขวาเลยครับก็คือถ้าเราสุ่มมาถึง50ครั้งเนี่ยเราจะได้กล่องอันนี้มา3กล่องซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยผมจะได้ตัวละครใหม่3ชิ้นเท่ากับว่าเราต้องหมดทั้งหมดนะฮะประมาณ50เลยเหรอ50นี่คือได้9เศษนะครับผมขายอีก1เศษด้วยโคตรการตลาดเลยนะครับผมเท่ากับว่าเราต้องสุ่มมาถึง100เลยนะทุกคนนะ GM นี่การตลาดสุดๆไปเลยนะครับผมโคตรจะชอบ GM เกมนี้จริงๆนะฮะมาตอนนี้เรามีเพชรทั้งหมด 6,900 เพชรนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองสุ่มดูแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะว่าจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่าไปครับผม10ครั้งแรกออกมาเป็นอะไรบ้างครับผมซึ่งก็ได้เป็นที่เรียบร้อยกล่องหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีของจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับผมได้ตาเทวดามา5เศษด้วยแล้วก็ได้ของนี้มา40นะครับผมโอเคอยู่ก็ถือว่าดวงดีนะครับเพราะว่าเราได้กล่อง A มา1ชิ้นนะครับผมก็เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเป็นอย่างที่ผมคิดนะครับผมสำหรับกล่องที่เราสุ่มได้มานะครับผมก็จะมีเศษน้องเขานะครับเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องสุ่มถึง100ครั้งนะครับผมคะแนนนะครับผมไม่จำเป็นต้องถึง100คะแนนนะครับเราก็จะมีโอกาสได้น้องเขาเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่าเราจะได้น้องเขาหรือเปล่าในงบ 7,000 เพชรเมื่อกี้นะครับผมมาอีก10ครั้งเลยครับผมไปกันต่อเปิดมาเป็น พึบเอาเฮ้ยค้างอะไรเนี่ยโอเคแบบนี้จะไม่ได้ครับโอ้โห เพชรหมดไวมากๆเลยอ่ะทุกคนแม่งสุ่มครั้งละ 1,800 นะครับผมทำเป็นเล่นนะฮะแม่งเสียโคตรเยอะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาของแป๊บ มาครับผมเดี๋ยวเราลองสุ่มอีกสักครั้งละกันนะครับผมครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ภาวนาให้ได้กล่องสักกล่องละกันไป กดไปเลยครับผมพึบโอเคครับผมได้มา6ชิ้นเลยนะครับผมเฮ้ยเยอะนะเนี่ยทำไปเล่นไปเดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะครับว่าผมตาฝาดหรือเปล่า GM มันจะให้จริงๆเหรอวะขออนุญาตไปส่องแป๊บนะครับโอ้โห รู้สึกเชื่อถือไม่ได้เกมนี้ไว้ใจยากครับผมขออนุญาตหักรีของแป๊บ โอเคครับผมได้มาจริงๆว่ะทุกคนตอนนี้นะครับผมได้มา8กล่องเลยทีเดียวเชียวโอ้โหเท่ากับว่าเราไม่เกลือนะฮะคือไม่แพงเอาตรงคือไม่แพงครับไม่แพงเลยถ้าเทียบกับถังซานที่ผมเสียไปเกือบ10,000เพชร 20,000 เพชรนะครับคืออันนี้คือแม่งน้อยไปเลยเว้ยทุกคนผมกล้าพูดเลยนะครับเฮ้ยถือว่ากิจกรรมนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะทำไปเล่นไปผมดวงดีอยู่นะเนี่ยโอเคเลยครับผมเราสามารถปลดล็อกตัวละครใหม่ได้นะครับผมโดยแค่งบ 7,000 กว่าเพชรเอง ถือว่าไม่เลวครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครแรเหมือนกันนะผมต้องทำกิจกรรมถึงจะได้เนาะโอเคครับผมได้เป็นที่เรียบร้อยขออนุญาตปลดล็อกกันเลยละกันนะครับไม่รู้ว่ามันไม่เก่งหรือยังไงถึงมันแจกเราง่ายขนาดนี้ แต่ต้องขอบคุณ GM มากๆเลยนะครับผมเท่ากับว่าได้ตัวละครมาแล้วนะครับผมทูตสวรรค์นะฮะ สำหรับคนที่รอการรีวิว skill นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับทูตสวรรค์ตัวละครตัวนี้นะฮะน่าจะเหมือนทุกตัวละครของตัวละครเทพทุกคนน่าจะเน้นสะสมน่าจะไม่ได้เล่นได้จริงนะครับผมดูจากทรงแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะผมว่ามันจะเก่งหรือเปล่าแต่ที่รู้คือร่างเขาน่าจะเทพพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ละกันนะผมพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมไม่มีเจตนาทำให้งงนะฮะและเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.